สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเป็นการอธิบาย ภาพพยากรณ์ดาวจรหรือดวงจร หรือการดูดาวจร ตอนที่สอง ดังนี้ครับ วิธีการพยากรณ์ดวงชาตาจร หรือการดูดาวจร ไม่ว่าภพใด ในวงเล็บควรเริ่มต้นด้วยภพตนุ ก็ให้เริ่มต้นด้วยการพยากรณ์ความเข้มแข็งของภพก่อนเสมอ แล้วจึงพิจารณาดาวที่ให้คุณให้โทษรุนแรง ตามลำดับดังกล่าวแล้ว ดังจะได้อธิบายขั้นตอนการพิจารณา ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพยากรณ์ความเข้มแข็งของภพหรือเรือนชาตา จะดูดาวจรภพใด ก็ต้องประเมินว่าภพนั้น มีความเข้มแข็งเพียงใด โดยปกติจะต้องเริ่มด้วยภพตนุก่อนเสมอ เพราะมีความสำคัญที่สุด ถ้าภพตนุมีดาวจรให้โทษ เจ้าชาตาอาจอึดอัดเดือดร้อน ถูกหลอกลวงเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ ภพอื่นๆ หรือเรื่องอื่นๆ ก็ย่อมติดขัดเดือดร้อนวุ่นวายได้ ถ้าภพตนุมีดาวจรให้คุณ อย่างน้อยหลายๆเรื่องก็มักจะดีไปด้วย และบ่อยครั้งก็มีทั้งดาวให้คุณและให้โทษพร้อมกัน เรียกได้ว่าดูภพตนุ ก็ครอบคลุมไปหลายๆเรื่องพร้อมกันแล้ว ภพต่อไปก็มักได้แก่ภพกดุมภะการเงิน และภพปัตตนิคู่ครองเพศตรงข้าม ส่วนภพอื่นๆก็มีความสำคัญลดน้อยลงไป และเป็นภพองค์ประกอบของภพตนุเท่านั้น แต่ก็ใช้หลักการพิจารณาเดียวกัน เพียงแต่ลดขั้นตอนลงบ้างเท่านั้น การอธิบายจะใช้ภพตนุเป็นหลัก เพราะมีรายละเอียดมากที่สุด กรณีภพอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกัน การตรวจสอบความเข้มแข็งของดวงชาตา คือภพตนุ ซึ่งต้องดูทั้งพื้นดวงชาตา เดิม และดวงชาตาจร เพื่อประเมินว่าดวงชาตา มีความเข้มแข็งเพียงใด ก่อนอื่นต้องตรวจสอบดาวประจำตัวของเจ้าชาตา คือดาวตนุลักษณ์สำคัญที่สุด ส่วนดาวกุมลัคนา มีความสำคัญเป็นรอง ดูในพื้นดวงชาตาเดิมว่าคือดาวอะไร ตรวจสอบว่ามีความเข้มแข็งเพียงใด ดาวประจำตัวเข้มแข็ง ก็คือดวงชาตาเข้มแข็ง ถึงจะมีเหตุร้ายเพราะดาวจรให้โทษอย่างไร ก็น่าจะปลอดภัยไม่เป็นอะไรมาก ดาวจรให้คุณก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก แต่ถ้าดาวประจำตัวอ่อนแอและดาวจรให้โทษ ก็น่าจะหาทางป้องกันแก้ไขไว้ก่อน หรือดาวจรให้คุณก็คงจะให้คุณไม่มาก จากนั้นต้องดูว่า ปัจจุบันดาวประจำตัวเหล่านั้น ไปเป็นดาวจรสถิตอยู่ในราศีอะไร คุณภาพเป็นอย่างไร สัมพันธ์กับดาวจรด้วยกันอย่างไร โดยการกุมหรือทับ เล็งโยกตรีโกณ รวมทั้งเป็นดาวดีหรือดาวเสีย ได้คู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล คู่ศัตรู รวมทั้งอยู่ในภพอะไร ส่งผลให้คุณภาพดาวประจำตัวเป็นอย่างไร ดีหรือเสียแค่ไหน ดูดาวจรกับดาวจรด้วยกันเท่านั้น อย่าเพิ่งดูการกระทบกับดาวเดิม แล้วสรุปว่าเจ้าชาตา มีดวงชะตา ในขณะนั้นเข้มแข็งหรืออ่อนแอ แตกต่างจากพื้นดวงชาตาเดิมเพียงใด เช่นดาวประจำตัวไปเป็นดาวจร มีคุณสมบัติเป็นเกษตร เป็นอุตมหาจักรก็เข้มแข็ง เป็นดาวเสีย ดวงชะตาก็อ่อนแอ ดาวจรตกภพมรณะ ก็ดวงเปราะไม่เข้มแข็ง หรือเข้มแข็งไม่จริง ได้คู่มิตรคู่ธาตุก็ช่วยให้เข้มแข็ง เจอคู่ศัตรูก็บั่นทอนกำลัง ร่วมราศีหรือสัมพันธ์กับดาวร้ายให้โทษ ก็ย่อมดวงชาตาอ่อนแอหรือเปราะบาง การพยากรณ์ในชั้นนี้ เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมกว้างๆ แต่ก็มีความสำคัญไม่น้อย การดูดาวประจำตัว ในขั้นตอนนี้ จะต้องใช้เป็นพื้นฐาน ประกอบในการพยากรณ์ทุกครั้ง ทั้งในการพยากรณ์พื้นดวงชาตาเดิม และพยากรณ์ดวงชาตาจร จากนั้นจึงจะพิจารณาดาวให้คุณให้โทษ มากน้อยตามลำดับ ในขั้นตอนต่อไป ทั้งนี้ดาวประจำตัว อาจเป็นดาวร้ายที่จะกล่าวถึงต่อไปด้วยก็ได้ โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ